มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อยากสิมาระบายในจักหน่อย ตอนแรกอะเห็นเขาสักคิ้วสไลด์คิ้วเขาหล่อเขางามกันเนาะ ก็อยากหล่ออยากงามกับเขา ก็เลยอ่ะ ให้เมียสักให้ว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็ออกแบบคิ้วออกแบบหยังบ่ให้เบิ่งเนาะเพิ่นว่าเว้ยออกมาณเดชน์นี่ก็สู้บ่ได้เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมื้อคืนนี่แหละ บัดนี้เฮ็ดแล้ว มาเบิ่งกระจกบัดนี้เอ้ย จักสิแม่นหล่อจักสิแม่นหยัง เบิ่งเอาเด้อนี่ พูดน่ะ เอ้ย เพิ่นว่าคิ้วเข้มคมณเดชน์คักๆเพิ่นว่า ออกแนวเกาหลี โง่เฮงดีเพิ่นว่าเพิ่นสี่ออกผีโง่เฮงดีเพิ่นว่า เงือดจะคล้องหลาย ปัญหาก็คือตอนเนี้ย บ่กล้าออกจากบ้านแล้ว เป็นเดือนพุ่นละเป็นเดือน บ่ต้องทำมาหากินกันดอกบ้านเนี่ย เพิ่งติล่ะโอ้ย เงือดเงือด ไผสิกล้าออก แม่นไผก็บ่กล้าออกจากบ้านดอกจังซี่ โอ้ ตายเกาหลีเพิ่น เฮ็ดแล้วบาดนี้ น้ำยาลงน้ำยาลบก็ต้องใช้เวลาโดนได้บาดนี้ โอ้ มันหนาโพดหนาแน่ มันแม่นอยู่บ่ณเดชน์คิ้วจังซี่แหม โอ้ อดเด้อใจ เมียกับเมียเท่านั้นวะ